Get the look กันค่ะสาว มาถอดลุคต้าเหนิงที่แบบใช้คำว่าสวยได้เปลืองมาก งานผิวคือแบบเปล่งปลั่งงานเมคอัพน้อยแต่มาก คิ้วตาหน้าผมก็คือแบบสวยไม่ไหวแล้ว เอาล่ะวันนี้จะขอท้าแต่งลุคสวยเปลืองแบบต้าเหนิงกันสักหน่อยสิคะ ดูซิว่าจะสวยกว่าต้าเหนิงปะ
เริ่มที่งานผิวฉ่ำกันค่ะ ลุคต้าเหนิงรอบนี้โชว์งานผิวแบบสุด เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาเน้นเมคอัพแบบนี้กัน โดยส่วนใหญ่จะใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นแบบ liquid โดยไม่ต้องลง product ประเภทแป้งเลยค่ะ เทคนิคคือลงบางๆ เพื่อโชว์ผิวสุขภาพดี มีเพิ่มเติมไฮไลท์แบบ balm ช่วงโหนกแก้ม หน้าผาก กระดูกคิ้ว สันจมูก แล้วก็ปลายคาง อันนี้ก็คือห้ามลืมเลยนะคะ แล้วก็ทา gloss ฉ่ำๆเลย แต่งหน้าเสร็จก็ทำผมกัน โคฟต้าเหนิงลุคนี้ทำผมเกล้ามวยต่ำเบาๆ แต่สำคัญตรงแสกข้างพร้อมปลอยผม แบ่งผมด้านหน้ามาแล้วก็ม้วนปลายนิดๆ ดูพลิ้วๆปลิวๆ ในส่วนของผิวกายนั้นปาร์ตี้สืบมาแล้วค่ะว่าต้าเหนิงใช้ Eucerin Spotless Brightening Lotion สืบเท่านั้นไม่พอขอบอกว่าลองใช้มาแล้วด้วย เนื้อโลชั่นชุ่มชื่น ซึมซาบไวไม่เหนียวเหนอะหนะแถมทาเป็นประจำบอกเลยว่าช่วยทำให้ผิวขาวกระจ่างใสสม่ำเสมอ สวยเนียนแข่งกับต้าเหนิงไปเลย ไม่เชื่อลองดูสิคะ เรียบร้อยแล้วกับ Get the Look ท้าชนกับต้าเหนิง ดูสิคะ พอจะสู้ไหวหรือเปล่า บ่มงานผิวให้จึ้งขนาดนี้ต้าเหนิงต้องมีกังวลบ้างละก็ไม่เลยค่ะ ต้าเหนิงเขาสวยแบบ last boss สู้ไม่ไหวยอมแล้วค่ะ
แล้ว finish look ของสาวๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ แท็กมาอวดกันได้เลยนะ แล้วก็อย่าลืมบ่มงานผิวสวยมาสู้กับต้าเหนิงกันด้วยนะคะ